นาฬิกา smart watch รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Aolon รุ่น Luxor กดปุ่มเปิดเครื่องดู กดเม็ดมะยมค้างไว้นะครับนี่ติดขึ้นมาแล้วครับ Aolon เป็นหน้าจอระบบสัมผัสนะครับหรือจะหมุนตัวเม็ดมะยมแบบนี้ก็ได้ตามสะดวกเลยเปิดมาเบื้องต้นเราก็ตั้งภาษาไทยก่อนนะผมนี่ตั้งภาษาไทยแบบนี้เลยเลือกอยากได้ภาษาอะไรก็เลือกเอาไปเลยครับผมกดพอเปิดเครื่องมาเขาแนะนำให้เราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันครับเพื่อการใช้งานที่หลากหลายมากขึ้นครับเราก็แค่เลื่อนหน้าจอขึ้นมาจะมี คิว อาร์ code แสดงขึ้นมาให้เราเอาโทรศัพท์สแกนดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับรองรับทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android เลยนะครับผมจับคู่อุปกรณ์ เมื่อเราสแกน คิว อาร์ code ที่อยู่หน้าจอโทรศัพท์ดาวน์โหลดแอปมาแล้วครับเขาใช้ร่วมกันกับแอป Fit Cloud Pro ตัวนี้เลย เมื่อจับคู่อุปกรณ์เรียบร้อยแล้วก็สามารถเข้าไปใช้งานในแอปพลิเคชันครับไปตั้งคงตั้งค่าอะไรได้เยอะแยะมากมายครับและที่สำคัญเลยแอปพลิเคชันเขาเป็นภาษาไทยทั้งหมดครับผมให้ใช้งานไม่งงนะก็ถือว่าราคาแค่นี้ทำได้ขนาดนี้โอเคมากๆเลยนะและในแอปเขายังมีหน้าปัดหน้าจอให้เลือกเปลี่ยนได้เยอะแยะมากมายตามใจชอบตามสะดวกได้เลยเจ๋งสุด